เนี่ยพัดลมติดหลังมือถือให้เราเล่นมือถือมือเดียวได้ แล้วยังมีพัดลมไปด้วย แถมยังงอได้อีกนะ เราว่าคนคิดพัดลมเนี้ยต้องติดการเล่นมือถือมากๆแน่ๆเลยอ่ะไถไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดองศามันไม่ตรงก็งอขึ้นมาแถมยังดีไซน์ออกมาดีมากด้วยนะ คือพัดลมอ่ะเขาออกแบบมาให้ใช้มือเดียวได้จบเลยฮะ มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้เราสามารถจะถอยนิ้วชี้ลงมาเวลาเดินเดินอยู่ เพื่อปรับระดับให้มันดูแล้วพอดีกับที่เราต้องการจะใช้ได้อะคือด้วยที่มันเป็น Magsafe ใช่ปะอยากจะดูคลิปเป็นแนวนอนก็หมุนมาแบบนี้ได้เลยฮะแล้วถ้าพัดลมมันยังไม่ตรง ก็งอมันขึ้นมาอีกหน่อยดิมันจะได้โดนหน้าเต็มๆแล้วถ้าเมื่อยมือเขาก็ยังมีขาตั้งมาให้อยู่ด้านหลังอันเนี้ยแถมยังใช้หมุนมาเป็นแนวนอนแบบนี้ ตั้งได้สบายๆด้วยเนี่ยแบตเตอรี่ของพัดลมตัวนี้เขาให้มา 900 มิลลิแอมป์ครับ มันก็เพียงพอจะเปิดแรงสุดอะได้ต่อเนื่องชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้สบายๆฮะ แต่ว่าอันนี้อยากให้รู้ก่อนซื้อนิดนึง มันดัดซ้ายดัดขวาคว่ำไปอย่างนี้ได้ก็จริง แต่ว่ามันหมุน 360 องศาไม่ได้นะ แล้วจากที่ลองใช้จริงมาคือลมมันอ่ะเขาจะไม่ได้แรงเวอร์เหมือนแบบพัดลมที่ตัวแรงๆเนอะเพราะแบตอ่ะเขาจะให้มาที่ 900 มิลลิแอมป์ปักพิกัดให้ละที่เดิมเลยครับ